การแทรกแซงค่าเงินคืออะไร การแทรกแซงค่าเงินหรือ intervention ก็คือการที่ธนาคารกลางเข้ามาแทรกแซงค่าเงินของประเทศเขานะครับ จะเข้ามาก็ต่อเมื่อค่าเงินมันมีปัญหา ก็คือถ้ามันแข็งค่าเกินไป หรือมันอ่อนค่าเกินไป เกิดความผิดเพี้ยนระหว่างดุลการค้า ซึ่งวิธีการแทรกแซงค่าเงินก็จะมีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ลดอัตราดอกเบี้ย การทำ QE QT การขายพันธบัตรรัฐบาล ก็เป็นการควบคุมค่าเงินไม่ให้มันลอยตัวเกินไป แล้วก็ไม่ให้มันต่ำเกินไป ซึ่งในตลาด Forex พฤติกรรมกราฟใน time frame ใหญ่ๆจะสังเกตได้เลยว่ากราฟเนี่ยมันมีความ sideway ค่อนข้างสูง เพราะว่าถ้ากราฟมันดีดขึ้นไปสูงเกินไปธนาคารกลางต้องออกมา action ทำอะไรสักอย่าง หรือถ้ากราฟมันร่วงลงมาแรงธนาคารกลางต้องออกมาทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้กราฟเนี่ยมันกลับไปที่เดิมไม่เหมือนทองคำนะครับทองคำจะเป็น commodity exchange หรือว่าตลาดโภคภัณฑ์ก็คือถ้ามันขึ้นมันก็คือขึ้นไปเลย ไม่มีใครมาควบคุมเหมือนตลาด Forex ยกตัวอย่างง่ายๆครับในปีที่แล้วสกุลเงิน USD JPY ก็มีการลอยตัวค่อนข้างสูงก็ขึ้นทะลุ 140 150 เยนต่อดอลลาร์ไปเลยนะครับ BOJ Bank of Japan ก็เข้ามาแทรกแซงค่าเงิน แล้วก็มีการปรับนโยบายดอกเบี้ยณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่ก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.5%นะครับเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นสวนทางกับตลาดนิดนึงเพื่อที่จะ action ไม่ให้ค่าเงินเยนเนี่ยมันทะลุ 150 160 เยนต่อดอลลาร์ดังนั้น BOJ เนี่ยต้องเข้ามาแทรกแซงเพื่อคุมค่าเงินไม่ให้มันลอยตัวเกินไป ก็เป็นเรื่องปกติของตลาดค่าเงินที่รัฐบาลกลางจะเข้ามาแทรกแซงค่าเงิน เพื่อควบคุมค่าเงินไม่ให้มันพุ่งสูงเกินไป หรือร่วงต่ำเกินไป ให้มันอยู่ในเสถียรภาพของมันนี่คือเรื่องของการแทรกแซงค่าเงินอย่างง่ายครับผม